ดอกสโน บานเช้า
พอดอกสะเดาบ้านตอนเย็นเย็นอ่ะ
แม่ผู้หญิงอะไรเอาแม่มันนาทะเล
ก็อยากมาหน้าเป็นกับเขาก็ทำไมกัน
โชว์ความสวยตลอดวันเห็นความกากาที่รับไม่ลง
ไม่ เขางอ
ทำไม
เสียมาไรนะเพราะคนสูงใหญ่อะมันดังเสาทองฮิ
กูจะพัก กันนึกว่าสวยดังหง
หงไม่หงจะให้มาลงซบตักสักวัน
แม่ดอกกะทิละหอมกินละรวย
พอดอกพังพวยอสวยตายละนั่นคิ้วก็หน้าตากะตี
มีหญิงมาไฟฝันแม่ละเมอทุกวันอาหลงรักฉันเขาแล้วไง
แม่ พอผู้ชายลอยเลดตลกลิเกลายใจ
ปากเหมือนกันไก่
เอาไว้ตัดลิ้นชายเล่น
แม่สโน บ้านนาหน้าตาเหมือนมวยอย่านึกว่าสวยเด่น
พยามาอยู่อายาวนะพ่อสะดาวบานเย็น
แม่ผู้หญิงจอมทะเลน
ผู้ชายจอมกวน
เอ้าแม่ดอกกะทิละหอมกี่ละรวย
พอดอกพังพวยละสวยตายละนั่นคิ้วก็หน้าตากะตี
มีพี่ใบไฟฝัน
แหม
ละเมอทุกวันหลงรักฉันเขาแล้วไง
พอผู้ชายลอยเลตลกลิเกลายใจ
ปากเหมือนกันไก่
เอาไว้ตัดลิ้นชายเล่น
เดี๋ยวก็ขาดแม่สโนบ้านนาหน้าตาเหมือนมวยอย่านึกว่าสวยเด่น
ชิ พยาไม่อยู่ยาวนะพ่อสะเดาบานเย็น
แม่ผู้หญิง โอ้ย แม่ แม่นมโคจอมทะเล
ไอ้สด
ปากกว้างจังเลยแดกไมค์กูเข้าไปได้เลยเนี่ย
แห้งสวย
เอา เอาแล้ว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 
ทำไมมึงแล้วอะไรสด
มีที่ไหนเมียมาด่าผัวขึ้นหน้าขึ้นตามึงด่ากูเฮงซวยทำไมนะ
ทำไมมึงเป็นพ่อกูไม่ใช่พ่อกูดิสันดานหมา
อ้าวโอ้โหนี่กูขึ้นเลยนะเนี่ย
มึงขึ้นแล้วมึงไงฮะมึงจะเอายังไงว่ามาเลยให้หน้าหมา
โอ้มึงด่ากูเหรอโธ่อีอีขาหอม
แหม โธ่ไอ้หน้าหมู
อีหูหอม
แหม ไอ้หน้าหมี
แม่อีฮิฮิ
อะไร มึงพูดอะไรให้สด มึงพูดดีๆนะฮะ
เดี๋ยวพอ พอกูพูดเรื่องจริงเดี๋ยวก็หาว่ากูเคยดมแล้วอีกชิบหาย
มึงน่ะตัวดีเลยของกูน่ะมึงดมมันไม่รู้เท่าไหร่เป็นเท่าไหร่ได้สันดาน
โอ้ยอีชิบหายเดี๋ยวเขาก็ลือกันในแซดหมด
ทำไมล่ะกูพูดอะไรผิดมึงดมจักรแล้กูทุกวันนะฮะ
อ๋อได้ไปเอามันได้มึงด่ากูไม่ด่าอะไร
กูด่ามึงเลยไอ้หน้าหมา
ไอ้ข้าหอม
ไอ้หน้าหมู
ไอ้หูหอม
ไอ้หน้าหมี
ขออภัยนะ
หมี
ขออภัยไหม อีอีซี่แม่
โอ๊ยมึงด่ากูเหรอมึงกล้าด่ากูเหรอ
เอาแล้วครับโอ้โห
เดี๋ยว
เวรฮะไอ้ไอ้ชั่วแล้วไอ้หัวชั่ว
เดี๋ยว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 
แม่มึงมานี้เลยกูรอมานานแล้วที่จะได้เจอมึงฮะฮะมึงมึงมึงด่ากูเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นอีซี่เดี๋ยวเดี๋ยวอีซี่
นี่
ให้สดมึง ด่ากูเหรอฮะมึงด่ากูเหรอฮะไอ้พัวชั่ว
อีซี่ ช่วยด้วย อีซี่ อีซี่
ไอ้พัวแล้วฮะ
โอ้ยกูหลบไม่ถูก
ด่ากูเหรอไอ้สดฮะไอ้สดมึงเป็นผัวไม่ใช่พ่อกูฮะฮะมึงมึงยังไงฮะฮะนี่แหละบทติดชีวิตจริงนะฮะไอ้สันดานหมาเนี่ย กูเลิกคลิปแล้ว
อ๋ออ๋อ
โคตรแม่มึง
อืม โอ้ยมึนหัววะ
อะไรของมึงเนี่ยไอ้สด แม่ดิ้นจังเลยนะมึงนัดได้เล่นคู่กูนะฮะ
ทำไมอะ
ไอ้สันดานหมา
ลูกสาว ซอยใครแน่ซอยใครแน่
แม่มึงไม่ต้องมาเรียกลูกมึงเรียกลูกช่วยมึงละไอ้สัตว์ฮะไอ้สัตว์ฮะฮะ เดี๋ยวกูตีด้วยรองเท้าเลยไอ้สันดานหมานี่
กูตู้คนอะไรย่านะ
มึงสู้กูละ ถ้ามึงสู้กูมึงเลิกมาดูดนมกูเลย
ขอโทษพี่หลังไม่สู้ก็ได้
แม่ แกล้งแต่กับเมียไอ้สันดาน
แม่
มึงนะเก่งเต้นกับกูแต่งตัวแม่งมันไปเตะบอลอีชิบหาย
ไปรับรางวัลก่อน
อะไรลูก
ใครจะแม่
มึงมานี้
โอ๊ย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 ใจเย็นจ้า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 
โอ้โห
จ้าขอบคุณจ้า
คุณค่ะ
จ้า
มึงกับกูนะมันของคู่กัน
ไอ้นะ ใครจ้า
ลูกหมาก
เอา
ลูกมากก็เอาไปเคี้ยวนั่นก็
ไม่ใช่
ฉันเคี้ยวไม่เป็นหรอกมากนะ
นิดจ้าโอ้ขอบคุณมากจ้า
แม่ เดี๋ยวถ้ามึงนะกูมันไซไล่งานแล้ว
ชีพ ไล่งานแล้วกูเนี้ยชิบหายเปลี่ยนมาสามตัวแล้วส้มซี่เนี้ย ขอบคุณมากครับ
มึงอะมันต้องเจอกับกูไอ้สดไอ้ซาด
ก็ ก็พอจะเล่นมึงก็ไปคอร์สลูกใช่ไหมจะเล่นกับมึงตอนไหนอะ
เออ กูคลอดแล้วทีนี้มึงล้อกันให้ลืมล่ำเลย
จ้า จ้า
ขอบคุณค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับพี่ โอ้ยให้เบิร์ด
ตรงไหนก็ได้ที่ไม่ใช่นมนะ
ครับขอบคุณมากนะครับ พี่แทงดีๆแล้วมันมาทุกหัวนมมันเข้านมมันยานอยู่อย่างเนี้ย
พูดมากเดี๋ยวกูเอานมตบปากเลยไอเวน
โอ้โห
เอาสิเอาสิมึงเอานมต้มปากกูถ้าเกิดกูไม่ดูดนะ
แม่
สวย
แม่
สวย สวย สวยลูกแม่
แม่ลูกสวย
เฮ้ย
เอาใครลูกใคร
มันใช่ที่ไหนล่ะอีสวย
โอ้ไม่ใช่
ไปใหญ่ไปเทงแล้วแล้วแม่
โอ้หน้าตีให้ตายแม่ไม่อยากจะพูดอะไรเถอะ
ว่าไงสวย
เมื่อวานเนี่ยพอเนี่ยเห็นตูดแดนเซอร์สะกิดคนดังคนนี้บอกดูนู้นตูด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 
ไอ้สัส
อะไร
เมื่อวานมึงเอาไม้ไปแย่ตูดแดนเซอร์เหรอ
ก็ไม่รู้เห็นมันขมิ้มขมิ้มมันน่ารักดี
มึงอยากให้กูรู้นะว่ามึงทำนะไอ้
มันเหมือนลังต้อไปแทงๆ
เพ้อไม่ได้เลยเวนนี่
กูแม่กูแย่แล้วติดมือกูมาได้มันก็อยู่ที่ตูดมันนะนะ
แม่
อีสนานพวกนั้นก็ชอบซะด้วย
แม่
ว่าไงลูกสวย
เนี่ยเป็นไงสวยเนี่ยสวยติดแม่ไม่เจอ
สวยติดแม่สิลูกถ้าสวยติดพอละหน้าเหมือนส้นตีนเลย
โอ้ยอีมึงว้ากูเกินไปแล้ว
ทำไมกูพูดเรื่องจริง
ลูกสาวกูออกจะเหมือนกูมึงดูหน้าตาเขาโค้งเหมือนกูจะตาย
เมื่อตรงไหน
เอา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 นี่
เอาเอาเอาแม่มึงล่ะ
ใครจะมาเอาแม่ตัวเองใช่ไหมอีหนู บอกแม่ไปลูกว่าหนูเนี่ยสวยติดใคร
สวยอะไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนูสวยติดแม่ ดีนะมันสวยติดแม่ถ้าหน้าเหมือนพ่อเลยหน้าเหมือนหมา
อ้าวสวย โอ้ดู
เป็นไงมึงหน้ามันหมา
มึงอีหนูไปทำไมวะพ่ออย่างนั้นนะลูก
อะไร
ก็หนูวะพ่อนะมันมา
หนูไม่ได้ว่าพ่อหนู หนูว่าเอาคำแม่ที่แม่ก้อนตอนเด็กๆแม่บอกไอ้หนูไอ้หนู
ก็ว่าไง
โอ้
ไอ้หนูไอ้หนูสวยลูกแม่
ย
ดีนะสวยติดแม่ถ้าหน้ามันพ่อมึงอะหน้ามันหมา
สอนลูกแต่ละอย่างมึงนะมันมาใช่ไหม
ถูกใจ อีสวย อย่าลืมที่แม่สอนนะลูกนะ
เจ้า เจ้า
ไม่ต้องมีผัวให้ไวเหมือนใครเขา
เออ
จงมีเอาเท่าที่เราจะมีไหว ไม่ต้องมีผัวมากมายเหมือนใครใคร จงมีไปให้ถึงฝันเท่านั้นพอ
ไม่ต้องมีหรอกผัวขนาดแม่มึงไม่มีผัวยังท้องเลยเห็นไหมเล่า
เอาไอ้สด
อะไร
ไอ้ซาดนี่มึงว้ากูอีกแล้วเหรอ
ไม่ได้ว่ากูเปรียบเทียบให้ดูเฉยๆมันก็
แม่มึงนี่นะทำกูท้องแล้วมึงไม่รับผิดชอบมึงกูไม่พูดเลย
แค่ล้มทับทีเดียวมึงท้องเลยเหรอ
เออ
ง่ายจังเลย
พ่อกับแม่
ว่าไงลูกช่วย
เดี๋ยวค่อยทะเลาะกันเถอะมันมีเรื่องสำคัญกว่านั้นอีก
เรื่องอะไรอะลูก
นี่แม่นั่งเลยแม่นั่งเลย
เออ แม่นั่งลูก
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีเดียวเมื่อคืนนี้
ว่าไงลูก
สวยนอนไม่หลับเลยนะ
เป็นไรอะลูก
จริงเหรอ
ก็สวยได้ยินเสียง
นัดยัง เห็นไหมเห็นไหมกูบอกแล้วใช่ไหมแล้ว
กูบอกมึงแล้วว่าอย่ารุนแรงมึงเห็นไหมกูก็อดร้องไม่ได้
ก็มันรุนแรงได้ยังไงแล้วเมื่อคืนเนี้ยมึงสะกิดตู้กูทั้งคืนนะ
แม่
กูบอกแล้วมึงเบาเสียงมึงร้องเหมือนเมื่อคืนที่มึงร้องไงเมื่อคืนเนี้ย
โอ้ยสิอุ้ยสิอุ้ยสิโอ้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 
โอ๊ย
นี่ใช่ไหม
โธ่แม่อะไรเนี่ย
ใช่ไหมลูกใช่เสียงนี้ไหม
ไม่ใช่เสียง
เอา
นั่งดีๆติ๊ง่วง
นี้ ไม่ใช่เสียงพ่อกับแม่
โอ้
เอา
คือจริงๆแล้วเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลูกโอ้แม่แม่ชื่นใจมาก
อืมเอ้ยซี่
แม่
เออ
เปลี่ยนน้ำยาป้าพนุ่มนะ
ทำไมวะ
กินห้าไม่รู้เค็มๆอยู่ตรงจมูกกูเนี่ย มันแม่นนะ
มึงก็ เหงื่อออกขนาดนี้ ไอ้สันดาน เล่นจักรแล้กูอยู่ได้
คือ เมื่อคืนนี้สวยนอนไม่หลับเลยเพราะเพราะว่าสวยนะได้ยินเสียงปืน
เออ เสียงปาก
เฮ้ยโอ้
ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์
โอ้ย
มึงเป็นอะไรอะ
อีอีซี่อีเหี้ย
เอ้า
มึงลุกไม่บอกกูแล้วพวดพานลุก
กูจะไปรู้ได้กูตกใจเสียงปืนน่ะ
มึงตกใจกูตกเตียงไม่เห็นกูไหมเนี่ย
โอ้
มึงสะกิดกูก่อนดิ
มึงนั่งดีๆมึงนอนดีๆเดี๋ยวได้ตายก่อนลูกโตมีผัวหรอกมึงนะ
เออ อีหนูได้ยินเสียงปืนเหรอลูก
เจ๋ง
ยังไงต่อลูก
ได้
ได้ยินเสียงปืนไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น
เสียงปืน
หนูได้ยินเสียงปืนมาจากไหนลูก
ทางบ้านยายสาย
บ้านไอ้สาย
บ้านยาย ได้ยินกี่นัดแล้วลูก
โอ้โหเฮ้ยน่าจะตายอยู่ละ
เออ
โห
ปัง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 ไม่เวอร์ปัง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 
อุ้ย
ตายแล้ว
กี่นัดอะ
นัดเดียว
ฮะ โธ่อีสวยกูก็ลุ้น
ปุ้งเดียว
แล้วมึงนับทำไมตั้งเยอะแยะ
ปอกกระสุนมันตกได้ยินพอดี
หนูบอกว่าเมื่อคืนนี้หนูได้ยินเสียงปืนมาจากบ้านอีไส้
เฮ้ย
เออ
เอ๊ะหรือว่า
ยังไง
บ้านอีไส้มันจะถูกโจรปล้น
โอ้ จริงด้วยพี่สด
หายแล้ว เราต้องเอาความเรื่องนี้ไปบอกกับเจ้าของหมู่บ้าน
เดี๋ยว มึงจะไปบอกใครก็มึงนั่นแหละเจ้าของหมู่บ้านไอ้สด
เออกูนี่ว่าถ้างั้น
โง่จริงๆ
เราก็ต้องไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องมีใครอยู่บ้านไปกันหมดนี้แหละ
ไป ไปลูกไป
แต่ฟังเอาไว้นะฟังพ่อให้ดีฟังกูให้ดีนะสิ
เออ
ไปครั้งนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรมึงต้องรักชีวิตกูมากกว่าชีวิตพวกมึง
เอา
ถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นพวกมึงต้องตายก่อนแล้วค่อยเป็นกูถ้าเกิดเข้าใจแล้วมึงนำ
มึงนี่ เป็นพ่อที่ดีมากไปลูกอีสวยไม่ต้องกลัวไปกับแม่ใครไม่กล้าทำอะไรมึงหรอกเชื่อแม่นี่พ่อมึงไม่ได้เรื่องสักอย่างอีสวยอีกแล้วแม่
ตาม ไปเลย เออไป เอ๊ะ รอ รอรอด้วยรอด้วย
เอาละครับ